คลิปวิดีโอที่จะได้รับชมดังต่อไปนี้มีเนื้อหาที่หยาบคายและไม่เหมาะสมสำหรับเยาวชน การดื่มสุราทำให้เมา โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
น้องเจ้า หนักเบาพี่คอยปกป้องพ้องภัยเดินตามเจ้าหันมาทำยิ้มให้ ดวงใจมันดังโดนมีดกรีดเจือน
ตาคมจะคมมาด่างคมมี สบตามาดามผ้าปิดฟ้า
ผูกสลิงเลยฮะ อ๋อ นะผูกสลิงโย เหยื่อพร้อม นะฮะอุปกรณ์เพียบนะฮะวันนี้ เบ็ดประมาณอ่าคันเบ็ดประมาณเท่าไหร่ ประมาณยี่สิบ ยี่สิบคันนะฮะ
แล้วแต่ชนิดของปลาดิ
อ่าแล้วแต่ชนิดของปลานะฮะ เราก็เลือกนะฮะเนาะ บรรยากาศนะครับวันนี้
คือตอนนี้คนผูกสลิงได้คนเดียว
ตอนนี้เวลาสิบห้านาฬิกานะครับ สิบห้านาฬิกานะครับเนาะ
ห้านาฬิกาหรือสิบห้า
สิบเจ็ดนาฬิกาอ่า
ครับผมวันนี้นะผมคิดว่าเรากินซาซิมิ
ซาซิมิเนาะ โปรแกรมแรกของเราคือซาซิมิ
คือ แม่งซื้อวาซาบิสองถุง
อ่า
หนักเบาเขาใส่นงยาวพุ่มพา การดาพี่นี่เข้ามาอยู่ด้วย
อยู่อยู่เอาอุปกรณ์เกี่ยวเตรียมตัว ที่ตักที่ตัก
โอ้โอ้นวลน้อง
อุ้ย ใส่ดีใส่ดีโอ้ ประเดิมดีประเดิมดี
อยากเป็นแฟน
ปั๊บ เรียบร้อยครับโอ้ย
เลย
หนึ่งแต้มครับ มองกล้องหน่อยมองกล้องหน่อยครับ หมึก เป็นไงครับ
สุดครับ โอ้โห
จอนมันกดจอดจัดทางมาหนักเบาโคเชยนงยาวคุ้มค่า การดาพี่นี่เข้ามาอยู่ด้วย
ชอบสุภาพบุรุษที่อยู่ตรงกลางมากเลย ชุดสวยมากคุณพี่เอ้ย อยากได้สักชุดกันเลยทีเดียว เชิญ
ต่อไปเลยครับต่อไปเลย
เดี๋ยวเพชรสามชาติแล้วกันครับผมในรอบนี้ครับ สายลมโบกผิวโบกผิวพัดปิวละลอ คิดถึงอู่ทองที่เคยนอนหัวใจไหวหวั่น ใจากมาหลายปีจากเทจังหวัดสุพรรณ จระเข้สามพันในถิ่นนั้นฉันเคยอยู่มา แดนดินถิ่นนี้ถิ่นนี้มี
ครับหลังจากที่เรามา ออกไปหมายนอกมาแล้วนะฮะตอนนี้ก็ข้ามคืนไปแล้วนะฮะ เราก็กลับเข้ามาที่หมายใน อ่าหมายนอกเมื่อคืนนี้ก็ประสบผลสำเร็จนะฮะนะก็กวาดไปประมาณสัก สามสิบยี่สิบกว่าศพนะครับประมาณยี่สิบศพเกือบสามสิบนะฮะนะ ก็มีอินทรีตัวหนึ่งนะฮะเนาะ ตอนนี้เรานั่งเรือขากลับนะฮะนะ ก็ มาลงหมาย หมายของไตโทนนะฮะนะก็ ถ้าใครเห็นก็มาดูที่ช่องได้นะฮะนะเพราะว่าเราจะ ปล่อยลงยูทูบนะเนาะ ตอนนี้กำลังกลับเข้าไปหมายในนะฮะเพราะว่า ข้ามคืนไปแล้วนะฮะก็ น่าจะสมควรแล้วน่าจะเวลานะฮะเรามีการ อ่า ปักนะประมาณ ก็รอส่งเอาปลาสามที่ ที่ตัวนะ ออกเข้าฝั่งนะฮะเนาะ ก็รอดูชมผลงานนะฮะเดี๋ยวให้ไปดูผลงานนะฮะนะเมื่อคืนนี้นะฮะ ครับตอนนี้เวลา กี่โมงครับ กี่โมงแล้วเนี่ย สิบเก้านาฬิกายี่สิบนาทีนะฮะตอนนี้กำลังย้ายหมายฮะจากปากน้ำปราณนะฮะเราออกมาประมาณสัก
วัดโพธารามยังจำ
กี่ไมล์อะ ประมาณ
มองเห็
จากปาก อ่าวนะฮะปากอ่าวของปากน้ำปราณนะฮะออกมาประมาณสักอ่า
น ตอนเด็กวิ่งเล่น ลมเย็นวิ่งเล่นที่นั่น
ประมาณหนึ่งไมล์หนึ่งไมล์อ่าหนึ่งไมล์ฮะตอนนี้เราย้ายหมายฮะ
หลวงปู่คุ้มครอง
แต้มแรกของเราก็คือปลา
ได้เป็นนักร้องเมืองสุพรรณ
ปลาสากนะครับ
อยากไปกราบท่านไปกราบรูปปั้
นะครับ ฝีมือเอ็น เจ ครับ J ครับฝีมือ
นที
J ครับสายนุ่มคอนะครับเนาะ
ขอวอนอีกครั้งให้โด่งดัง
แต้มแรกครับเดี๋ยวรอดูทีมงานอีกต่อไปนะครับ
เหมือนเมื่อครั้งก่อน
นะฮะ
หลวงปู่ช่วยวอนขอพรให้ดังอีกที
สโลแกนของว่าไม่อยากจะเชื่อนี้เราทำลายสถิติได้แล้วนะครับเนาะ อ่า
ช่วยเสกคาถา
เมนูจันชัยนะฮะ
ให้แฟนเมตตาปราณี หลวงปู่ช่วยทีช่วยทีศิษย์วัดโพ
อาจารย์หนุ่ยกินเลยครับ
ธาราม
ลาบ ผ้าขี้ริ้วผ้าขี้ริ้ว
เฮ้
งานกันนะ
ลงทางด้านซ้ายครับลงทางด้านซ้ายขึ้นทางด้านขวานะครับส่วนนี้จัดมาในช่วงสามชาติแม่แตงเขาตายแล้วกันจัดให้ตามคำขอแล้วกันฮะ
ก็มานะ ก็ โอเคนะครับ